โดน โดน เจ็บไหมกินปลักเล็ก โอ้ สิบเส้นนี่ ก่อนหน้านี้ตีเยอะสิบเส้นอยู่เหมือนแต่ว่ามันดำตื้นตัวตัวนี้ดำลึกว่าสักนิด เออเพิ่งมาสู้ เตรียม แว่นมีตายใจนี่ ได้ห้องโลวะ thank you เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอรุดก่อน
สวัสดีครับ พบกับผม MEK_MTF นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตกปลาชายฝั่งกัน เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาสากปลาอินทรีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมากันที่หมายสะพานแพรกเมืองหมายเดิมหมายโปรดที่ผมมาตกปลาเป็นประจำนะครับ ก็มากันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ยังไม่สว่างเลย มาถึงหมายก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ ยังไม่ตีห้าก็มาเฝ้ากันตั้งแต่มืดเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะมาเฝ้าก่อนฟ้าจะเริ่มมีแสงก่อนที่ฟ้าจะเริ่มเปิดก็ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ปลาสากมักจะกระโดดดีนะครับ มักจะล่าเหยื่อ เป็นเวลานาทีทองเลยก็ว่าได้ ผมก็เลยมาเฝ้ากันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ไม่คาดหวังอะไรมากนะครับ ขอแค่ได้ปลากลับบ้านสักตัวหนึ่งได้มีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับ ก็ไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันดีกว่า
อุ้ย เฉย โดดข้างหน้าใกล้ๆเลย หัวใจจะวาย มืดก็มืดตกใจ ไม่ตันตีห้าที่โดดบักใจเลย เน้นยัง โอ้ ป่าบอกทางเล่เล่นี่
ในคลิปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงปลาสากกระโดดนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยปลาสากกระโดดเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ คือวันนั้นเนี่ยลูกปลาเหยื่อก็เยอะปลาสากก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะแบบเยอะมากจริงๆ แต่ในคลิปมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยได้ยินด้วย
โดดกี่ที่ได้แหละเดี๋ยวคิดว่า <laughs> แกรอยไปมาโดด <laughs> แต่ปลาบอกยังอู้เกินนี่ตอกมายังไม่ว่านี่ปลาบอกมากกว่านี้ที่ เดี๋ยวปลาบอกเล็กพี่นะ จวงมืดมือนั่นใส่เออใส่เสียงแน่นๆพี่โดด แต่พอฟุ้งปลาบอกเล็กนี่มาตั้งยังเดี๋ยวใส่ตาวิทเป้ปลาตัก อืม แต่ว่าซื้อที่กัดดูว่านี่มันโดดตรงเนี้ยแนวตรงเลย ถ้ามันโดดตีโค้งลายเข้าตรงเนี้ย แต่มันมีคนตกหน้าดินอยู่สามคนงั้นนึงตีตีข้างหน้านี่ไม่ใครได้ ซึ่งวันนั้นรุดตัวนึงซึ่งพอแหลกว่าไปฟังยาว พอเห็นว่า ตัวเยอะๆเดี๋ยวโดดอยู่แหลกว่าซื้อซึ่งแหลกว่าเลยไปฟังยาวไปถึงนั้นลมลมมาแต่นี่ถึงปลาโดดฟังข้างในคลองพี่ ที่ได้ยินเสียงกัน ซึ่งตียาก หน้าว่าเข้าใน พอว่าสองวันที่ผ่านมามาโดดแต่ข้างนอกกันตึงลายเข้าในคลอง อะไรตัวอีตัวตะเล็กตัวเล็ก เออ ตัวตักโลได้ ลองเยอะๆเลยเยอะเล็กไม่กิน ปลาโบกก็ยังมากนี่ ปลาซากก็ยัง ไม่แตกเลือดเลยแต่ว่า โดน
โดน
โดน เจ็บไหมกินปักเล็ก กลองได้อยู่พอดี ปอนปอนข้อเกี่ยวข้อเกี่ยวดิข้อเกี่ยวดิ อยู่ที่เปล่า ปักเล็กจริงๆ ขนาดไก่มีจะงูเลยอีกหลังไม่ออกเลย อย่าย้อนดิ โหลว่าต้องโหลได้ตัวนี้ อืม ปักตัวนี้ซื้อมาใส่ในกลองไม่อ่อนใจดิ <laughs> โอ้ สิบเส้นนี่ ก่อนหน้านี้ตีเยอะสิบเส้นอยู่เหมือนแต่ว่ามันดำตื้นตัวตัวนี้ดำลึกว่าสักนิด เออเพิ่งมาสู้
สิบเส้นนี่ ก่อนหน้านี้ตีเยอะสิบเส้นอยู่เหมือนแต่ว่ามันดำตื้นตัวตัวนี้ดำลึกว่าสักนิด เออเพิ่งมาสู้
เออเพิ่งมาสู้ เตรียม แว่นมีตายใจนี่ เอา สวย เฮ้ยได้สองโลวะ thank you ได้ได้ได้ ข้อรุดกว่าดี
ได้อยู่
อืมก็มาเล็กมาก ต้องอ้วนดีต้องโลวะ แล้วเยอะตัวเต่าอีด <laughs> เต่าลูกปลาบอกเลย อ้วนดีอย่างไรนี่ โอเค โดนจนได้นะครับเช้านี้ ตอนแรกคิดว่าโลสองโลนะพอขึ้นมาน่าจะสองโลกว่าได้ อ้วนตับเลยดูกินเหยื่อปลั๊กขนาดแค่สิบเซนเองนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าวันนี้ฝูงลูกปลากระบอกปลาเหยื่อมันไซส์เล็กนะ เหยื่อใหญ่ไม่เอาเลยกว่าจะโดนตีผิวน้ำหมดไปไม่รู้กี่ตัวแล้ว มาโดนเหยื่อปลั๊กก็สิบเซนเอง โอเคโม้แค่นี้พอตกปลาก่อนปลามันยังมี ตกปลากันก่อน โอเคนี่นะครับปลาสากตัวเมื่อกี้ที่ได้เมื่อกี้เลย ก็ตัวนี้นะครับไซส์น่าจะประมาณสองกิโลน่าจะสองปลายๆนะครับตอนแรกคิดว่า โลกว่าสองโลตัวไม่ใหญ่ พอขึ้นมาก็ไซส์โอเคอยู่ไม่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ถึงกับใหญ่นะครับ ตึงๆอยู่ตัวนี้ เล่นเอาเหนื่อยเลยเช้านี้เมื่อเช้านะครับช่วงเช้ามืดเนี่ยปลาสากกระโดดเยอะมากปลากระบอกก็เยอะนะครับแต่ตียังไงก็ไม่กินเลย เปลี่ยนเหยื่อเป็นซิ่วไปสี่ห้าตัวเหยื่อปลั๊กก็อีกหลายตัวไม่กินเลยนะครับเพราะน่าจะเป็นเพราะว่าฝูงลูกปลากระบอกมันไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับเหยื่อใหญ่เลยไม่กิน แล้วพอดีเมื่อกี้ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊กขนาด เก้าเซนดูตัวเล็กเก้าเซนสิบเซนตัวนี้ก็ตีไปดูไม้แรกโดนเลยนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเลยกว่าจะเจอตัวกว่าจะหาเหยื่อที่มันกินนะโห เหนื่อยจริงคราวนี้นึกว่าจะแบบเดือดเดือดกัดง่ายแล้วนะใครบอกปลาเดือดกัดง่ายนี่ดูตัวนี้ กว่าจะได้นะ โคตรเหนื่อย ก็วันนี้นะครับผมใช้เป็นคัน Lure Leader Horizon นะครับความยาวแปดฟุตหก weight เอ็ม เอช ประกบกับรอก Shimano Stella เบอร์ ซี สามพัน สายก็เป็นของ Pro Hunter ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นสายถัก สิบสาม แล้วก็จะต่อฟลูโรคาร์บอนด้านหน้าขนาด สี่สิบ ปอนด์มาแล้วก็จะต่อสลิงเพิ่มมาอีก นิดนึงสลิงของผมเองนะครับสลิง MTF ขนาด สามสิบ ปอนด์นะที่ผมใช้เพราะว่าใช้ สามสิบ ปอนด์เพราะว่ามันสามารถเล่นเหยื่อ เล็กๆพวกนี้ได้เหยื่อเล็กๆพวกนี้ก็ action ออกนะครับนี่ จะถ้าเกิดเล่น สี่สิบ ปอนด์เนี่ย มันก็พอใช้เหยื่อเล็กได้แต่ act จะออกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเลย ใช้เป็นสลิง สามสิบ ปอนด์แทนรู้สึกว่าโอเคกว่า ก็เช้านี้ ไม่แห้วแล้วปลดล็อกแล้วนะครับปลาสากแต้มที่สองของปีนี้ หายากมากปีนี้ปลาสากกว่าจะได้แต่ละตัว ไซส์โอเคอยู่ตัวนี้ไม่เล็ก โอเคเดี๋ยว เก็บของเดี๋ยวข้ามไปสะพานฝั่งนู้นกันไปจิกลูกปลาจวดดูนะครับปลาจวดปลากุเลา ไป หา ปลาเล็กสนุกสนุกตกดูหน่อยเช้านี้ก็ปลดล็อกปลาสากไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วก็เก็บของไปตกปลาฝั่งนู้นกันโอเคครับ
อะไรเลย
จอดนี้วะจอดกลางกว่านี้วะ นี่นี่ปากปากตักนี่ปากตัก
ตาบอดมาก นี่นี่นี่ปลาตากปลาตากปลาตากกินกินโดน
แต่โดดเป็นรอยได้ตานุ่น
ไม่กินเลยนะ
มันปรับ
อ่ะไปจอดตรงนี้มันไม่ได้ได้
ไม่ตานุ่นนั่นปลา ปลาเยอะมันเล็ก
ไม่บอกอยู่เจไม่กินเลย
สามมิตรสามมิตรโอ้ มุนกล้อมาเหมือนตอกบึกมานานเลยเดี๋ยวปากิ๊ก
เรื่อยๆนะ
อืม มาจ้ามาจ้า
น้ำหนักดีกันแล้วนะ
เปิด เปิดรั่วก่อนที่ อ่ะยกยกไซส์พี่กันอ่ะโอเค
อีกแล้วมัน
สิบสี่ครับ แต่มันอ้วนสั้นๆนะ
ดีแล้วไม่ตันหนัก
มันลงเร็วกันถึง ปลาจวดพอได้ครับ นับหนึ่งปลาจวด โอ้นับบิ๊ก น้ำบิ๊กเอาปักเดียวแล้ว
เรามา
น่าว่า น่าจะใช่ ไม่เรากระจวดมีใจสักนิด
แต่ตัวเรียนไหนวะ
เออน่าว่าปลาจวดว่า
น่าจะเยอะ
บัดบัดอยู่ พี่กายที่ขอรอดหน่อย สจวดสจวด
กินเลยยังเนาะ
มัน ตึงบอกหลอกล้อมาว่างอีตึงปากจี้กลุดทีนี่สจวดสจวด
เดี๋ยวจะ
บิดสามทางได้ผลเว้ย สามทางผูกผู้
สุดเบอร์
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลประกอบการวันนี้ได้มาเป็นปลาสากไซส์สองโลกว่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้ลูกปลามา อีกสี่ตัว ก็ได้ลูกปลากุเลามาสองตัวนะครับ แล้วก็ปลาผมเรียกสจวตตัวนี้ไซส์ก็ดีเลยนะครับสจวตก็ไซส์ ประมาณนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ได้มาสจวตสองตัว แล้วก็ปลากุเลาสองตัว ปลาสากหนึ่งตัวนะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยไปถึงหมายตอนประมาณตีสี่ครึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงปลาสากโดดนิดหน่อยช่วงช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็พอสักประมาณตีสี่ห้าสิบเนี่ยโดดค่อนข้างเยอะเลยตั้งแต่ก่อนตีห้าจนไปถึงตีห้ากว่าๆโดดเยอะมากโดดเยอะแบบโดดแบบไม่รู้จะนับยังไงนะครับ โดดเยอะมากนะจะมีสี่สิบห้าสิบครั้งได้ที่มันโดดมีทั้งมีตั้งแต่ไซส์ไม่ถึงกิโลจนถึงไซส์สี่ห้าโลเลยจากที่เห็นแล้วก็จากที่ฟังจากเสียงกระโดดนะครับ วันนี้ที่ปลากัดยากน่าจะเป็นเพราะว่าฝูงปลากระบอกเนี่ยมันเยอะเรียกว่า เยอะมากๆเลยปลากระบอกวันนี้ เยอะแบบเยอะสุดๆแต่จะเป็นลูกปลากระบอกไซส์แบบไซส์เล็กๆนะไซส์ประมาณนิ้วก้อย ไซส์เล็กมากแล้วตียังไงก็ไม่กินไม่กัดเลยเป็นเพราะว่าฝูงลูกปลาเหยื่อมันเยอะด้วยแล้วก็ลูกปลาเหยื่อมันไซส์มันเล็กแล้ววันเนี้ยเหยื่อที่ใช้ก็ใช้เป็นเหยื่อใหญ่หมดเลยเหมือนอย่างผิวน้ำที่ผมใช้ช่วงเช้าตอนแรกก็ใช้ตีเป็นดูโอสิบสามเซน ก็ตัวใหญ่ลองเล่นเหยื่อตัวใหญ่เสียงดัง ไม่กินลองตีอเมซอนตัวที่ใหญ่กว่าก็ไม่กิน แล้วลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นแซมมี่ที่เสียงลูกปืนเบาหน่อยแล้วก็ action ไม่แรงก็ยังไม่กินอีกลาพาร่าก็ไม่กินแล้วแล้วก็สังเกตเห็นว่าลูกปลาเหยื่อเนี่ยไซส์มันแบบไซส์มันเล็กปลากระบอกไซส์มันเล็กนะครับผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น pencil ขนาดเก้าเซนดูเป็นเหยื่อไทแกนเก้าเซนก็ตีก็ยังไม่กินแล้วลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปักเหยื่อปักขนาดสิบเจ็ด สิบหกเซน ไม่กิน แล้วลองเปลี่ยนสิบเซนอีกก็ไม่กินอีกแบบไล่เหยื่อกันเหนื่อยมากแบบเดาไม่ถูกเดาทางไม่ถูกเลยว่ามันจะกินอะไรจนคิดอะไรไม่ออกแล้วแล้วก็สังเกตเห็นว่าลูกปลาเหยื่อมันตัวเล็ก ก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ เหยื่อปลั๊กของไดว่านะครับขนาดเก้าเซนสิบเซนประมาณนั้นเนี่ยตัวเนี้ยลองเปลี่ยนดูเห็นลูกปลาเหยื่อมันเล็กลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อขนาดนี้ดูตีไปไม้แรกโดนเลยนะครับเหนื่อยมากวันนี้เดาทางไม่ถูกไล่ไล่เหยื่อไล่เหยื่อไปเกือบหมดกล่องไล่เหยื่อเยอะมากกว่าจะได้ตัวนะครับปีนี้ปลากินเหยื่อค่อนข้างยากเลย ก็เมื่อเช้าชุดตีปลาสากผมใช้เป็นคัน Lure Leader Horizon นะครับความยาวแปดฟุตหก weight เอ็ม เอช ประกบกับรอกเบอร์ สามพัน สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับของ Pro Hunter สายหน้า สี่สิบ ปอนด์ Fluorocarbon แล้วก็สลิงขนาด สามสิบ ปอนด์นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดนะครับที่ผมใช้เป็นของ แอล เอฟ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ขนาดเบ็ดเบอร์สี่โดนปลาสากไซส์สองกิโลปิดเบรกวัดก็ยังเอาอยู่นะครับแล้วก็ชุด micro jig ที่ผมใช้นะครับก็เป็นคันของ Lure Leader เหมือนกันจะเป็นคันรุ่น Vigorus นะครับความยาวเจ็ดฟุตหก weight เอ็ม แอล ประกบกับรอกเบอร์ สามพัน เหมือนกันเป็นรอก Stradic นะครับ สายที่ผมใช้จะเป็นสายของ Sea Monster นี้ขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับเป็นสายถักแปดหน้าตัดเล็กมากตัวนี้ตีทำระยะโคตรดีเลยเป็นสายเบอร์เล็กที่ผมชอบใช้นะครับส่วนเบอร์ใหญ่ผมจะชอบใช้เป็นของ Pro Hunter แล้วก็สายหน้าที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ อ้อแล้วก็ขอโฆษณาอันนี้นิดนึงสายสลิงนะครับ MTF นี่ผมเพิ่งทำออกมาขายนะครับ ปกติก่อนหน้านี้ทำใช้เองอย่างเดียว แล้วก็ตอนนี้ทำขายแล้วมีขนาด สามสิบ ปอนด์แล้วก็ สี่สิบ ปอนด์นะครับ ก็อุปกรณ์ setup ที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับผมอ๋อแล้วก็ขอฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านลูกโป่งฟิชชิ่งเป็นร้านของผมเอง ใครสนใจอุปกรณ์ตกปลาเหยื่อตกปลาทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับ สามารถทักมา สอบถามทักมาสั่งซื้อได้ เป็นร้านที่บ้านผมเองนะครับ เปิดมานานแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้ <laughs> ทำคลิป YouTube ก็ไม่ค่อยได้พูดถึงหรือโปรโมทสักเท่าไหร่ก็ฝากก็ฝากไว้ด้วยครับผมก็สามารถมาอุดหนุนหรืออุปกรณ์ที่ผมใช้สนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อที่ผมได้ผมก็ขายเหมือนกัน คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวขอตัวไปทำปลาก่อน